เอามาเร็วมาเร็วมันโหไดโนเสาร์ตามมาแล้วไดโนเสาร์ตามมาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วดูคิงคองตัวนี้ดิ โหมันอ้าปากใหญ่เลยอะณชาโอ้มันวิ่งมาแล้วอะทำยังไงดีอะ มันวิ่งมาหาเราแล้วอะโอ้ยมันจะเหยียบมันจะเหยียบเราแล้ว ไปณชาเข้าไปเร็ว ทุกที่ก็จะมีไดโนเสาร์ต้อนรับอยู่ตลอดเวลา นี่ไดโนเสาร์เพียบเลยนี่พี่เอาปืนมายิงไดโนเสาร์ด้วยเห็นป่ะ โอ้โห พี่พาปืนมายิงไดโนเสาร์ด้วยนะ เป็นสวนลอยฟ้านะครับดูสังเกตจะเป็นพวกต้นไม้ต่างๆลอยอยู่บนฟ้าเพียบเลย โอ้ ใครยังไม่มาก็แนะนำให้มาดูนะครับสวยจริงๆนี่ไดโนเสาร์เพียบเลยนะชาวทางซ้ายมือนะเห็นป่ะ dinosaur ยังมีอยู่เยอะเลยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ กาซิลิแรปเตอร์พ่อมึงเคยได้ยินเนี่ยชื่อนี้เนี่ย เห็นป่ะ อ่า เอ้ยมันใส่หมวกคริสต์มาสทุกตัวเลยอ่ะที่เนี่ย มันต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ยพ่อจับดูซิมันจะกัดพ่อไหม โอ้ย มามาลูกมาเร็ว โอ้ตัวนี้อะไรอ่ะ แอนซิทอรัสไม่รู้จักเลยไม่เคยได้ยินด้วย อ่า ดูดูดูจะไปถ่ายรูปกับเขาด้วยดูเด็กเสื้อแดงนี่ จะไปถ่ายรูปกับเขาด้วย เอามาเร็วมาเร็วมันโหไดโนเสาร์ตามมาแล้วไดโนเสาร์ตามมาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ เกือบไปนะไดโนเสาร์มันไล่ตามนะตัวเมื่อกี้อุ้ยณชามีคิงคองด้วย พ่อเห็นคิงคองมาดูเร็ว ใช่คิงคองหรือเปล่า หืม อุ้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ ตัวมันดำๆนะมันจะใช่หรือเปล่านะ มีอะไรเกาะหลังมันด้วยนะ เห็นหรือยังโอ้โห ลูกคิงคองก็ใส่หมวกซานต้านะครับต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสดูใกล้ๆ อูเว <laughs> ใส่หมวกคริสต์มาสด้วยชาติตัวอะไรลูก คิงคองใช่ไหมอ๋อ คิงคองตัวใหญ่มากแล้วตัวนี้นะ โอ้ยตัวนี้มันอ้าปากเว้ย เออมันอ้าปากหรือเปล่า อ๋อดูคิงคองตัวนี้ดิ โหมันอ้าปากใหญ่เลยนะชา ฮะ เดี๋ยวพ่อไปดูใกล้ๆให้นะมันอ้าปากทำไม โหมันอ้าปากกว้างมากเลยอะเฮ้ยณชาแต่มันเหมือนมีตัวอยู่ในปากมันด้วยนะ เดี๋ยวพ่อดูใกล้ๆสิ โอ้ยณชาพ่อรู้แล้ว พ่อรู้แล้วมันอ้าปากทำไม มีลูกตุ๊กแกอยู่ในปากมันน่ะ ฮะ ฮะมีลูกตุ๊กแกหรือเปล่า มีลูกตุ๊กแกหรือเปล่า ไปเดินมาดูซิมีลูกตุ๊กแกเปล่าช่วยมันก่อนแล้วมาช่วยกันก่อนแล้ว นี่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยลูกตุ๊กแกอยู่ในปากมันเด็กๆดูดิ โอ้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยลูกตุ๊กแกอยู่ในปากเนี่ย มันคงร้องเดี๋ยวพ่อช่วยก่อนนะ มันจะกัดพ่อไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะกัดพ่อหรือเปล่านะชาโอ้ยมันจะกัดนะสิ พ่อช่วยเร็วๆเลยนะปุ๊บอ่า พ่อบีบออกมาแล้วอ่ะ พ่อบีบออกมาให้ณชาถือไว้นะ ตุ๊กแกณชาหรือเปล่า ใช่ไหม นั่นไงณชาเอามาเนี่ยมันกระโดดเข้าไปในปากคิงคองตกใจหมดเลยเห็นไหม อ่าคิงคองรอดปลอดภัยแล้วนะบ๊ายบาย โอ้นั่นไงณชาคิงคองมันยืนอยู่ตรงนั้นนะมันขยับได้ด้วยนะ มันของจริงหรือเปล่านะ คิงคองตัวจริงแล้วพ่อไปก่อนแล้วคิงคองมาจริงๆด้วยเร็ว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  <laughs> ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เราไปต่อโอ้โหที่นี่มันแบบอะไรเยอะแยะหมดเนี่ยพ่อเริ่มจะงงแล้วนะ มันเยอะมากเลยนะชา ไดโนเสาร์มันเยอะใช่ไหม โอ้พ่องงเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ฮะตัวอะไรเนี่ยชานี่ตัวอะไรอ่ะ อะไรมันชื่ออะไรอ่ะมาทาแรปเตอร์มันคือ raptor เหรอ มันมีปีกมันบินได้หรือเปล่าคะมันบินได้หรือเปล่า บินไม่ได้เหรอ โอ้นั่นไงนั่นไงแต่พ่อเห็นมันขยับขยับปีกหรือเปล่าน่ะ โอ้ยมันบินไปแล้วนั่นน่ะเห็นเปล่า เออมันอาจจะบินได้ก็ได้นะ ใช่ไหม ไปไปเราไปดูตัวอื่นดีกว่าลูกปะ โอ้ที่นี้มันสุดยอดเลยนะมันแบบ ยิ่งใหญ่มากเลยลูก โอ้ โหทางนี้มันใหญ่ๆแปลกๆอ่ะ นั่นไงพ่อว่าแล้วนั่นไงนะชา ทีเล็กตัวใหญ่มากมันวิ่งมาทางนี้ อ๋อมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วอ๋อมันวิ่งมามันวิ่งมา อ๋อมันวิ่งมาแล้วอ่ะทำยังไงดีอ่ะ มันวิ่งมาหาเราแล้วอ่ะโอ้ยมันจะเหยียบมันจะเหยียบเราแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้มันจะเหยียบเราแล้วมันจะเหยียบเราแล้วโอ้โหมันข้ามหัวเราไปเลยอ่ะ โอ้ มันไม่เห็นเรานะโชคดีนะเราสองคนปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม ทีเล็กมันมาเหยียบเมื่อกี้ เออเราไปตรงนี้ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าลูกไปแล้ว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 